ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับนิมิตไลฟ์สไตล์นะครับ วันนี้ผมจะมาขยายพันธุ์เจ้านกน้อยนำโชคนะครับ วันนี้เรามาขยายพันธุ์โดยการใช้กิ่งครับปักชำนะครับ นี่ผมไปตัดมาเมื่อกี้ครับ เพราะมันอยู่ในที่รกนะครับถ่ายไม่ค่อยได้ครับเพราะมือถ่ายอยู่คนเดียวครับ พอเราตัดได้ขนาดนี้คือเราจะตัดเฉียงนะครับสี่สิบห้าองศานะครับ แล้วเราก็ใส่ถุงมือยางก่อนนะครับเพื่อจะล้างยางเขาออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะแพ้ยางเขานะครับ ถ้าไม่แพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำเปล่านะครับ เราไม่มีน้ำยาเร่งรากนะครับบางคนก็ก็ใช้กะปินะครับ แต่ว่าผมจะใช้กระทิงแดงนะครับ เครื่องดื่มชูกำลังครับ เป็นน้ำยาเร่งรากก็ได้นะครับถ้าเราหาหาไม่ได้นะครับ นะครับ ที่เราตัดมาก็จะมียางเดี๋ยวครับเราก็ล้างออกก่อนนะครับ พอล้างเสร็จเราก็จุ่มน้ำยาเร่งรากหน่อยนะครับ บางทีเราไม่อยากล้างเราก็ใช้ผ้าเช็ดหรือสำลีเช็ดก็ได้นะครับ แต่ว่าล้างน้ำสะดวกแล้ว เราตัดความยาวตามที่เราต้องการนะครับ เพราะเราจะใช้วิธีแบบควบแน่นนะครับควบแน่นคือ อยู่ในถุงครับแล้วก็ผูกนะครับ แต่เราใส่ถุงพลาสติกใสครับจะดีนะครับแต่ว่าวันนี้ผมหาไม่ได้ครับต้องใช้ถุงถุงหิ้วครับ สีขาวขุ่นๆนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวผมจะทำดูให้ดูสักสี่ห้ากิ่งครับทำเยอะเกิน ใช้เวลานานครับเดี๋ยวจะเบียดกันครับ ส่วนหน้าผมจะตัดตรงยอดนะครับ เราจะตัดมาทั้งก้านก็ได้นะครับแล้วก็ทำเป็นท่อนๆก็ได้นะครับแต่วันนี้ผมตัดแค่ยอดเข้ามานะครับ การปักกิ่งชำมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งครับ คือ เขาแตกกอช้าครับ ไม่เหมือนการใช้เมล็ดครับ การใช้เมล็ดนี่เพาะเมล็ด แต่เขาก็จะโตไวนะครับ การแตกกอก็จะดีกว่านะครับ เขาสามารถแตกหน่อแตกกิ่งก้านได้ไวกว่าที่เราปักชำนะครับ ครับล้างครับ นกน้อยนำโชคเป็นไม้มงคลนะครับ กวักเรียกทรัพย์กับเงินทองปลูกแล้วจะโชคดีพวกนี้ครับ ค้าขายร่ำรวยครับ ก็เห็นคนปลูกเยอะนะครับ ดอกเขาเยอะนะครับ ดอกเขา ยิ่งได้แดดครับ เขาชอบแสงแดดครับ ดอกเขาจะออกแดงเลยนะ ถ้าเราอยากได้ต้นเล็กเราก็ตัดเล็กครับ ตัดอย่างนี้ได้สองท่อนนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากปลูกต้นโตเลยเราก็เสียบทั้งก้านเลยนะครับ ครับ พอเราได้แบบนี้แล้วครับ ผมก็แช่น้ำยาไว้แป๊บนึงนะครับ ส่วนผสมดินของผมก็ใส่ขี้แกบนะครับ ขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็ทรายนิดหน่อยครับ แล้วผมก็จะใช้แก้วนะครับ เหลือใช้เนี่ยครับ เป็นตั้งตั้งแล้วประมาณสิบกว่าบาทก็มีนะครับ แล้วแต่ขนาดของไซส์นะครับ แต่เราไม่ต้องเป็นต้องไซส์ใหญ่เกินครับ ขนาดนี้ก็ได้ครับ ไม่เปลืองดินนะครับ แล้วก็เวลาเราใส่ถุงจะได้ใส่ง่ายๆครับ จริงเราใส่เต็มแก้วก่อนก็ได้นะครับ แบบโอกาสการที่กิ่งจะช้ำมามีนะครับ เราก็ใส่แบบนี้ก็ได้ เดี๋ยวเราค่อยกดนะครับ กดแน่นๆเลยนะครับ อย่าให้เขาขยับเขยื้อนนะครับ ได้แล้วครับหนึ่งต้น อย่าลืมเจาะดูใต้กระถางนะครับ ใต้ แก้วน้ำนะครับ ผมชอบให้ข้อครับ ให้มันจมดินนะครับ ข้อพวกนี้ครับ เพราะส่วนมากผมเจอรากเขาจะออกตามข้อนะครับ แล้วกดให้แน่นครับ พวกนี้จะให้ดอกที่สวยนะครับ ดอกเยอะนะครับ ยิ่งได้แดดจ้าแล้วจะยิ่ง แรงระห่ำเลยนะครับ เป็นดงเลยนะครับ ยิ่งปลูกเยอะๆครับ กระถางเป็นพุ่มครับจะสวยครับ ตอนนั้นผมซื้อมาต้นหนึ่งก็ ร้อยแปดสิบบาทครับ ประมาณนี้ครับร้อยแปดสิบบาทครับ แต่ตอนนี้น่าจะถูกแล้วนะครับเดี๋ยวผมซื้อต้นเมล็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าต้นเมล็ดที่ต้นเมล็ดครับที่ผมปลูกเอาไว้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูครับ เราจะใส่ดินเต็มกระถางแบบนี้ก็ได้นะครับ เต็มก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยเสียบนะครับ เดี๋ยวโอกาสการช้ำมันมีนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ สวยนะครับ อย่าลืมกดให้เขาแน่นนะครับ อย่าให้เขาขยับเขยื้อนนะครับสำคัญครับ สวยงามมากครับ ผมยังชอบเลยนะครับ ปลูกเยอะๆครับ หลังหลังบ้านผมครับ เต็มเลยนะครับ แต่ไม่ค่อยได้ขยายพันธุ์มันครับ ส่วนมากผมจะใช้ เมล็ดนะครับ ขยายพันธุ์นะครับ รุ่นนี้ผมก็ขยายพันธุ์ได้เยอะเหมือนกันนะครับ เมล็ดนะครับ หรือว่าเราจะปล่อยแบบนี้ไว้ก็ได้นะครับ แต่ว่าการอบครับจะให้เปอร์เซ็นต์ การรอดเยอะนะครับ แล้วก็รากก็จะออกไวนะครับ เพราะทำให้การระเหยของน้ำเนี่ย ไม่เยอะนะครับ อีกสักแก้วสิครับ สักแก้วนึง ฟ้าก็เริ่มร้องนะครับฝนก็ไม่ตกครับร้อนก็ร้อนนะครับ ครับสวยๆนะครับ ถ้ากิ่งแบบนี้ครับจะสวยเลยนะครับ ส่วนมากผมจะปักให้จมประมาณสองข้อนะครับเผื่อความชัวร์ข้อหนึ่งไม่ออกมันก็ต้องออกอีกข้อครับรากนะครับ แล้วก็กดก่อนนะครับ แค่นี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูไม้เมล็ดนะครับ ผมเพาะไปได้ประมาณสักเดือนเดือนกว่าๆพวกนี้ครับ พวกนี้ครับไม้เมล็ดครับเห็นไหมครับ เขาจะโตไวนะครับถ้าเขาได้โตแล้วนะครับแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาจะแตกกอแตกพุ่มได้ไวกว่าพวกนี้นะครับเห็นพวกนี้โตๆนะครับเดี๋ยวเขาจะแซงนะครับพวกนี้นะครับ บางคนไม่รู้นะครับไม่ยอมซื้อเป็นเมล็ดนะครับ การซื้อเป็นเมล็ดเนี่ยจะออกพุ่มได้ไวกว่าที่เราจะปักชำนะครับ พอเสร็จ เราก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ รดน้ำให้ชุ่ม เราจะรดน้ำครั้งเดียวนะครับรดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับ พอเรารดน้ำเสร็จนะครับ ที่จริงเราต้องหาถุงครับใสๆนะครับ ใส่เขานะครับ ทำการอบนะครับ ถ้าเราอยากให้ดีน้ำที่เราผสมกระทิงแดงเมื่อกี้ครับลดอีกทีนะครับ แล้วเราก็หาถุงครับ จัดเขาหน่อยนะครับเขาจะได้ดูดีๆนะครับ เนี่ยครับก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับรับรองอีกประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับก็จะออกจากถุงได้นะครับ รากเขาจะออกไวมากครับพวกนี้ครับบางทีแช่น้ำเขาก็ออกแล้วครับ ครับวันนี้ผมก็จะมาขยายพันธุ์ต้น สวยไหมครับ นกน้อยนำโชคนะครับสวยมามากครับ ตัวนี้ครับเขาจะเหมือนนกครับที่ออกมานะครับ ก็เป็นการขยายพันธุ์แบบง่ายๆอีกวิธีหนึ่งที่ไม่ต้องมารอเมล็ดนะครับบางทีเมล็ดเขาจะดีดออกก่อนที่เราจะไปเจอนะครับนอกจากเราเจอแล้วเราจะใส่ถุงยางครับ ถุงยานะครับ ใส่ครอบเมล็ดเขาไว้เวลาเขาแตกเขาจะแตกอยู่ในถุงนะครับ ครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ